สวัสดีทีมงานนะครับ อยากสอบถามเรื่องฟิล์มติดรถยนต์ครับ
อืมบาสเอาไปเลย
ข้อหนึ่งนะครับ หนึ่งจุดหนึ่ง นอกจาก V-Kool กับ Lamina Cerametric นะครับ ที่ทางทีมงานแนะนำบ่อยๆ ยังมียี่ห้ออื่นที่น่าสนใจอีกไหมครับ
โซลการ์ด บี เอฟ Ceramic Vincos คือเรื่องพวกฟิล์มเนี่ยมันเป็นเรื่องปัจเจก มันปัจเจกทั้งในเรื่อง
อืม
อืม
คือไลฟ์สไตล์คนขับรถมันไม่เหมือนกัน บางคนชอบขับกลางคืน
อืม
ก็จะอยากได้ฟิล์มที่แบบมันไม่ต้องกันร้อนมาก แต่อยากได้ทัศนวิสัยที่มันเคลียร์
อืม
บางคนอยากได้ความเป็นส่วนตัว
อืม
แล้วกันร้อนด้วย แต่มองออกไปเนี่ยมันต้องเคลียร์ แต่แต่จุดร่วมกันของการแบบอยากได้ฟิล์มติดรถยนต์เนี่ยโดยส่วนใหญ่อะคือต้องมองจากข้างในไปข้างนอกแล้วเคลียร์ แต่พี่จิมก็จะไม่เหมือนชาวบ้านเขาอีก
ทำไม
อ่าพี่จิม
กูไม่ต้องกูไม่ต้องติดฟิล์มกูไม่ต้องการฟิล์ม
อ่าอย่างเงี้ยเออ
คือกูไม่ชอบรถที่ติดฟิล์ม
เพราะ
กูชอบเห็นรถที่มัน clean clean pure ๆแต่ในขณะเดียวกันการเลือกฟิล์มกรองแสงติดรถ
เอ อ อืม
มันก็คล้ายๆกับที่คุณเลือกเตียงนอนนั่นแหละยี่ห้อน่ะมันไม่ใช่ปัญหาปัญหาคือคุณชอบและคุณต้องการอะไร
บางคนอยากได้แน่น
นุ่มบางคนอาจจะแบบเอาเตียงฟองน้ำบางคนอาจจะต้องการเตียงสปริงบางคนก็อาจจะต้องการเตียงแบบอ่า memory foam อะไรว่าไป
เออเออเออมันจะเป็นอย่างนี้มันจะเป็นอย่างนี้
เอ่อกับการเลือกฟิล์มกับการเลือกเตียงนอนตรรกะมันจะเป็นแบบคล้ายๆกัน
ใกล้ๆกันอ่ะหนึ่งสองมา
เออ
และคุณภาพฟิล์มยี่ห้อรุ่นที่ไม่ค่อยทำตลาดอย่าง Solargard Zenitia นะครับ Solargard แอล เอ็กซ์ Series Solargard Black Phantom Wincos ไอ
อ่า
อาร์ เก้าสิบเก้า Series Wincos Premium Series
อ่า อ่า
อะไร Hooper
ฮิวเปอร์ฮิวเปอร์ออปติก
Huper Optic เอ็กซ์ สาม Ceramic Series Huper Optic ซี
อื ม
เอส ดี Series และอื่นๆคุณภาพเป็นยังไงบ้างเมื่อเทียบกับราคาที่ต้องจ่าย
อ่าอันนี้อันนี้หนึ่งสองเนี่ย อันนี้ต้องเราก็ต้องฝาก feedback ตรงเนี้ยไปหาแบรนด์ฟิล์มหลาย ๆ เจ้าเลยนะ ที่เขาบอกมาว่าคุณไม่ทำตลาดเนี่ย จริง ๆ ถ้าถ้าเราอยู่วงในเราก็เห็นทำตลาดอยู่ แต่ตอนนี้แสดงว่า feedback จากลูกค้าเนี่ย แสดงว่าเขาไม่ไม่เห็น
ไม่รู้จัก
ยังไม่รู้จักมาก
ไม่รู้จักเออเพราะฉะนั้น
การสื่อสารการตลาดอ่านไม่มากพออ่า
อ่าอ่าทีนี้ถามว่าคุณภาพเป็นยังไงเมื่อเทียบกับราคาที่ต้องจ่าย ผมบอกเลยว่าฟิล์มถูกก็คือฟิล์มถูก คุณภาพมันก็ตามราคา
มันไม่มีหรอกครับถูกและดี
ถูกต้องถูกแล้วดี
มี ที่ฟู้ดแลนด์
ครับตามนั้น
ครับ ครับ
อืม
ประมาณนี้ตามราคาตามราคา
ข้อสอง ท่านเน้นกันร้อนในสามบานหน้านะฮะมียี่ห้อไหนรุ่นไหนทำได้ใกล้เคียง
ทเว้นผิด เออเออ
วี คู วี เค สามสิบ บ้างครับ
ไม่มี
ไม่มีเลยเหรอ
ก็ไม่มี
โอเค
ข้อสี่
ข้อสามคน
เอาข้อสามเหรอ
แล้วทีมงานติดฟิล์มยี่ห้อรุ่นอะไรกันบ้างครับ พี่จิมไม่มีคุณ
ก็ก็ทุกทุกทุกยี่ห้อที่คุณพูดมาเลยวีคูเราก็มีลามีน่าเราก็มีโซลกาดเราก็มีวินคอสเราก็มีฮิวเปอร์ออปติกเรายังไม่มีอ่า
นะครับ
มีมีมีหมดเลย
ครับของผมเดี๋ยวค่อยเปลี่ยนครับเสื่อมหมดแล้ว
ครับ
<laughs> ข้อสี่นะฮะ
อืม
ผมอยู่แถวหนามแดงนะครับ เทพารักษ์แนะนำศูนย์นิสสันดีๆละแวกนี้หน่อยครับ บางนาปาเวศบางนาตราดก็ไปได้ครับ
จริงๆแล้ว ไอ้ บี เค เค อะพอได้
นิสสัน บี เค ตรงเทพารักษ์
พอได้
อ่า
อ่าแล้วก็บางจาก
นิสสันบางจาก
เออตรงบางจากตรงไอ้ใกล้แยกไอ้
สุขุมวิท
ร้อยหนึ่ง
อ่า
อันนั้นก็ได้อยู่
<clears throat> ครับ
อ่าฮะ
ประมาณนี้